สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ค่ะ ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์หน่อยมาทำ random ค่ะสำหรับคอนเทนต์นะคะ มีคนติดต่อสอบถามเข้ามาหลายคนเลยค่ะ อยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับว่ากับคนคนนี้คนที่คุณรู้จักหรือคนที่คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์หรือการเรียนรู้กับความรู้สึก ใหม่ๆที่เริ่มต้นต่อกันนะคะ ว่าใครคนนี้คุณสามารถเชื่อถือเขาได้ไหม เขาเป็นคนจริงจังไหม และเขาตั้งใจจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขาชัดเจนจริงจังกับคุณไหม เขามีอะไรอยู่ในใจที่เกี่ยวกับคุณบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์มีคนในใจนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้อยากจะรู้ใจเขาว่าเขา เอ่อมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกลงหลักปักฐานกับคุณหรือเปล่าค่ะค่ะวันนี้อาจารย์หน่อยจะใช้ไพ่ Oracle นะคะ ก็ให้คุณนะคะหลับตานะคะ ส่งกระแสจิตจดพลังงานมาที่ไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์นะคะ ช่วยนะคะ ดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทนะคะ ให้อาจารย์หน่อยสามารถเปิดไพ่ทำนายดวงให้กับผู้คุณได้อย่างแม่นยำค่ะ การดูดวงเป็นการเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ค่ะเรามาดูกันก่อนค่ะว่าสำหรับใครคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรค่ะ คนคนนี้นะคะเคยผ่านการ มีความรักมาเยอะนะคะ หลายครั้งแล้วก็มีความรักที่ไม่สมหวังสักเท่าไหร่ เป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่มีความลับเยอะนะคะ ตัวเขาเองยังไม่เปิดเผยความเป็นจริงในตัวตนของเขาให้คุณได้รับรู้มากนักนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะในเรื่องเกี่ยวกับความรักในครั้งเก่าเขามันไม่ค่อยสมหวังนะคะ รวมทั้งตัวคุณเองด้วยก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ ผ่านการมีปัญหากับเรื่องของความรักแล้วก็ไม่ค่อยสมหวังประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเท่าไหร่ อาจจะเพิ่งหย่าขาดการเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันต่อค่ะว่า ตัวเขาเนี่ย ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีกับเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูสักห้าใบนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์คุณกับเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ เพื่อที่จะไปต่อในคำถามต่อไปค่ะ สถานการณ์ของเขานะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงนะคะ เขาเอ่อตัวคุณเองหรือเขาเนี่ยนะคะ มาได้ทั้งสองฝั่งนะคะ อาจารย์หน่อยมองว่า ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จในเรื่องของการงาน เป็นคนทำงานเก่งตั้งใจทำงานนะคะ เป็นคนตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อถือตัวเอง เป็นคนเกรงใจ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็กำลังรอดูอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเกณฑ์ที่ว่าเขาก็ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็คือตัวคุณเองเนี่ยคือเขาเนี่ยชอบปล่อยให้คุณรอ นะคะ ชอบปล่อยให้คุณรอ คุณเองเนี่ยอยากจะดูแลเขา support เขาในทุกๆเรื่องนะคะ ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ เป็นพยาบาลกับคนไข้นะคะ คุณเองก็ทำตัวเป็นพยาบาลสาวสวยนะคะ หรือว่าเป็นบุรุษพยาบาลนะคะ ที่อยากจะดูแลคนป่วยคนนี้นะคะ พยายามที่จะมองไปในมุมของเขา พยายามปรับตัวปรับความเข้าใจไปถึงเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คนคนนี้เป็นคนขยันเพราะอะไรคะ เขาต้องฝึกที่จะเอ่อเรียนทำดูแลตัวเองเลี้ยงดูตัวเองนะคะ คือเขาไม่ได้เป็นคนที่ขี้เกียจหรือว่าเป็นคนที่หวังสายเปย์จากเรา เขาไม่ได้หวังให้เราเปย์นะคะ เป็นคนขยันแล้วก็ทำงานในส่วนใหญ่ทำงานกลางคืน หรืออาจจะต้องอยู่เวรนะคะ ต้องเกี่ยวข้องกับงานกลางคืนนะคะ แล้วก็เป็นคนขยันไม่ได้เป็นคนรวย ถ้าคุณคุณคุณคาดหวังว่าคนคนนี้จะเป็นคนรวยไม่ใช่นะคะ ต้องต้องแจ้งก่อนเลยนะคะ แล้วก็มีแผลในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังโสดหรือว่าอาจจะยังเลือกดูใครสักคนหนึ่งอยู่เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อตรงไหมคะสำหรับพลังงานที่อาจารย์หน่อยดูให้นะคะ ถ้าดูตรงก็ไปกันต่อ เรามาดูกันค่ะว่า คนคนนี้นะคะเขาเป็นตัวจริงไหม คำพูดที่เขาถือพูดกับคุณเนี่ยเขาเชื่อถือได้หรือเปล่า นึกถึงเขาค่ะ คำพูดของใครคนนั้นเชื่อถือได้หรือเปล่า เขาเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆไหม สิ่งที่เขาพูดกับคุณเนี่ย เชื่อถือได้หรือเปล่า เขามีอะไรซ่อนเร้นคุณบ้างนะคะ คือถามว่าเขาเป็นตัวจริงหรือเปล่านะคะ เท่าที่อาจารย์หน่อยมองนะคะ อาจารย์หน่อยมองว่าเขาเป็นตัวจริงค่ะ เขาไม่ใช่สแกมเมอร์หรือไม่ใช่พวกมิจฉาชีพนะคะ มิจจี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่ใช่ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของ การติดตาม การตามง้อ หรือว่าค่อนข้าง ignore ค่ะ คือคุณเลยก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ เขาไม่ทำงาน ไม่ work ไม่ working กับคุณ ไม่ go in ไม่ ไม่ into คุณ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อย เอ่อ แสดงความแบบ จริงจังจริงใจกับคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเป็นตัวปลอมหรือเปล่า เขาเป็นสแกมเมอร์ไหม หรือเขามีใครที่ซ่อนอยู่ไหมนะคะ จริงๆเขาจับตาดูคุณนะคะ เขาแอบดูคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไร เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นเพื่อนคนหนึ่ง เขาเปิดใจเปิดรับที่จะให้คุณเนี่ย เอ่อ เป็นคนคนหนึ่งที่เขาไว้วางใจ เพราะคนเราเวลาเราพบกันในโลกโซเชียลหรือว่าในโลกสังคมข้างนอกก็แล้วแต่สมัยนี้มันมีพิษภัยสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวเขาก็ระวัง เขาก็กลัวคุณ คุณก็กลัวเขานะคะ แต่ถามว่าเขากังวลไหมตอนนี้ ตอนแรกๆเขามีค่ะ ความรู้สึกความกังวลมีอยู่นะคะ แต่ณตอนนี้ความกังวลนั้นมันลดหายลงไป เขาเห็นคุณเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนที่ไว้วางใจได้แล้วนะคะ แล้วก็บางครั้งบางคนมีการ วิดีโอคอลมีการโทรคุยกันเริ่มเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ต่อกันแล้วด้วยนะคะ สิ่งที่เขามองคุณนะคะทุกอย่างตัวเขาเองเนี่ย อาจารย์หน่อยมองว่าเขาก็ไม่ได้แย่ในเรื่องสถานะการศึกษาแล้วก็เรื่องของการงานนะคะสถานะการศึกษาเขาก็อาจจะเป็นคนที่จบปริญญานะคะหรือว่ากำลังศึกษาต่ออยู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถในการเลี้ยงดูตัวเองได้ในระดับหนึ่งไม่เป็นภาระของใครอาจจะมีบ้านหรือมีรถหรือว่ามีทรัพย์สินของตัวเองอาจจะยังผ่อนอยู่นะคะแต่ก็ยังมีความพยายามมากกว่าที่จะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่อาจารย์หน่อยต้องเตือนคุณเลยว่าเขายังมีคนคนหนึ่งที่อยู่ยังติดตามเขาอยู่เสมอนะคะอาจารย์หน่อยไม่ได้มองในเรื่องของลูกหรือว่าอะไรในอดีตของเขาแต่มองว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่ ยัง support สนับสนุนเขาอยู่เสมอนะคะมันก็ไม่แปลกนะคะถ้าเกิดว่าเขาก่อนที่จะมาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ในครั้งเก่าๆแล้วก็ยังคง continue กันอยู่นะคะแล้วก็แต่ว่าคนคนนั้นก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่เขาเฝ้ารอนะคะก็ ให้ระวังตรงจุดนี้ด้วยค่ะเรามาดูกันนะคะในส่วนของคำถามสุดท้ายที่อาจารย์หน่อยจะเปิดให้พวกคุณนะคะว่า เขาคิดจะทำยังไงนะคะเขาคิดจะคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วหรือยังนะคะแล้วจะหยุดอยู่ที่คุณหรือยัง นึกถึงเขานะคะ คุณเป็นคนที่ใช่หรือยัง เขาตั้งใจ ที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณหรือยังนะคะ โอเคนะคะคือถามว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเขาก็กลัวนอยนะคะมีความกลัวความผูกมัดอยู่ นะคะยังไม่อยากจะจัมป์อินเข้ามาในความสัมพันธ์มากจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกนะคะคุณเองอ่ะจะรวบตึงอย่างเดียวเลยนะคะจริงจังชัดเจนอย่างเดียวนะคะเขาเองเนี่ย ตอนนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระแวงนะคะกลัวว่ากลัวคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนคนคนอื่นที่เขาเคยคุยมาก็คือพอคุยกันแล้วคุณก็จะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเขาซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเป็นโสดมานานนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่อยากชัดเจนไม่ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใครเพราะว่าภาระพันธะของตัวเองก็มีอยู่นี่ค่ะ ก็เลยกลัวยังกล้ากลัวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะนั้นอาจารย์หน่อยอยากจะย้ำเตือนของพวกคุณนะคะว่าการคบหาในครั้งนี้อยากจะปล่อยให้สบายๆหลวมๆนะคะไม่ต้องเอ่อไป ไล่บี้เขาจนมากเกินไปนะก็คือปล่อยให้เขาได้มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะเขารู้สึกแล้วค่ะว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขา มีความ สบายใจแล้วก็รู้แล้วว่าว่าคุณเป็นของจริงคุณเป็นคนเก่งจริงสวยจริงหล่อจริงนะคะมีความสามารถในการที่จะดูลูกบางคนอาจจะเป็นพ่อไม่พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็คือเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนเก่งแหละเรื่องนี้เขาเป็นสิ่งที่เขานิยมนะคะแต่ว่าเขายังมีปัญหาอดีตในใจที่ยังปกปิดเจ็บปวดอยู่นะคะและแน่นอนเขาก็ยังต้องการที่จะทำมาหากินไปโฟกัสกับเรื่องของงานเรื่องของการเงินของเขานั่นเองและที่สุดท้ายแบะท้ายสุดนะคะ เขาหวังค่ะที่จะได้มีความสัมพันธ์พิเศษกับคุณ สิบแปด บวกนะคะ บางคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์ก็ดึงๆงานหน่อยนะคะ จะได้ดูยากนิดนึงเล่นตัวหน่อยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วกลับมาพบกับอาจารย์หน่อยในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ จุ๊บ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 